นัดที่แล้วว่ายอดเยี่ยมแล้ว นัดนี้คงต้องถือว่าสุดยอดมากๆสำหรับสิงห์บลู chelsea ของพวกเรานะครับ หลังจากที่ครึ่งแรกจัดไป สาม เม็ด ครึ่งหลังจัดเพิ่มอีก สอง สกอร์ทำให้ chelsea นะครับเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮม ห้าศูนย์ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอออกตัวก่อนว่า ช่วงนี้ผมเองนะครับไม่ค่อยได้ดู chelsea สักเท่าไหร่ เนื่องจากมีภารกิจหลายอย่าง บวกกับหลายนัดที่ผ่านมา chelsea เตะดึก แต่ถ้านัดไหนนะครับเตะหัวค่ำหน่อย ผมก็จะได้ดูแบบเต็มเกม อย่างเช่นนัดล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมแบบขาดลอยแบบเกินคาด ผมเองยังตกใจกับฟอร์มการเล่นของทีมเราอยู่เลยนะครับ นัดนี้ผมถือว่าเป็นนัดที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้เลย ซึ่งมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง คลิปนี้พวกเรา MR Stamford Bridge จะพาไปดูกันครับ เกมนี้ก่อนเริ่มนะครับต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยให้พูดถึง หนึ่งเลยคือเวสต์แฮมไม่ได้อยู่ในสภาพทีมที่พร้อมสู้ สืบเนื่องมาจากฟอร์มของพวกเขาในช่วงหลังไม่ดีเอาเสียเลยนะครับ สอง chelsea พร้อมชนทุกทีมเมื่อได้เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ของตัวเอง ส่วน สาม จะไม่นับก็ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ chelsea เมื่อได้ทั้งมาโรกุสโต ลีวายโควิล อักเซลดิซาซี และรวมไปถึงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู กลับมาอยู่ในรายชื่อสำรองในเกมนี้ และปัจจัยสำคัญมากที่ทำให้ทุกอย่างออกมาดีเว่อร์ๆนะครับ นั่นคือ chelsea พังสกอร์ขึ้นนำได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเห็นกระโดกกระเดกเล่นไม่เป็นทรงนะครับสำหรับหน้าเป้าอย่างนิโคลัสแจ็คสัน แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่รอบข้างของแจ็คสันใช้โอกาสได้ไม่เปลือง chelsea ก็จะเจาะตาข่ายคู่แข่งได้อย่างเร็วเมื่อนั้น เกมนี้รอเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ เมื่อแจ็คสันพยายามเข้าไปจบสกอร์ด้วยตนเอง แต่บอลเด้งไปเข้าทางโคพาเมอร์ เติมเข้ามาซัดแถวสองแบบตุงตาข่าย บางทีคีย์สำคัญในการเล่นของ chelsea คงอยู่ตรงนี้นะครับ คือการปล่อยให้แจ็คสันเล่นมัวเล่นสู้ไปได้เลย เดี๋ยวรอบข้างรับจบให้เอง แล้วแจ็คสันนะครับก็จะฟอร์มเข้าที่เข้าทางเหมือนอย่างเกมที่ผ่านๆมาอันที่จริงเกมแรกนะครับเป็นเวสต์แฮมที่เปิดบ้านสยบ chelsea ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง ในการเจอกันเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก้าวเดินของทั้งสองทีมดูเหมือนว่าจะสวนทางกัน ในขณะที่ช่วงหลัง chelsea นะครับอาศัยความเก่งในบ้านจนรักษาโอกาสลุ้นตั๋วฟุตบอลยุโรปเอาไว้ได้อย่างเต็มตัว ส่วนเวสต์แฮมของเดวิดมอยนะครับฟอร์มตกเอาในช่วงครึ่งซีซั่นหลังจนถึงก่อนเกมนี้นะครับทีมขุนค้อนลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สิบหก นัด เสมอ เจ็ด แพ้ หก และชนะเพียงแค่ สาม เกมเท่านั้น อีกประเด็นที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับในเกมนี้นั่นคือฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของโคพราเมอร์ที่ทำให้นึกถึงเอเดนอาซาขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับแม้ลักษณะวิธีการเล่นอาจจะดูแตกต่างกันและโคพราเมอร์ก็ไม่ใช่เอเดนอาซาผู้ซึ่งเคยไปถึงอันดับ แปด ของบัลลงดอร์มาแล้ว แต่รู้หรือไม่นะครับในช่วงพีคของเอเดนอาซา ก็ยังยิงได้ไม่มากเท่ากับโคพาเมอร์ ประตูนำ หนึ่งศูนย์ ในนัดนี้นะครับคือประตูที่ ยี่สิบสี่ ของเจ้าตัวเข้าไปแล้วนะครับแถมยังเป็นสกอร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ในพรีเมียร์ลีกยิ่งไปกว่านั้นในหน้าประวัติศาสตร์ของ chelsea มีนักเตะเพียงแค่ หก รายเท่านั้นที่ทั้งยิงทั้งจ่ายใส่คู่แข่ง สิบสี่ ทีมแตกต่างกันในพรีเมียร์ลีกต่อหนึ่งซีซั่น คนล่าสุดที่ทำได้นั่นคือเอเดนอาซาเมื่อปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า ทั้งผลงานที่ยอดเยี่ยมในบ้านทั้งฟอร์มการเล่นสองนัดหลังเอาชนะทั้งสเปอร์กับเวสต์แฮมได้ ใช่หรือไม่ว่านี่คือการบอกว่าเมาริซิโอ โปเชติโนเริ่มจับทางถูกและบรรดานักเตะลูกทีมเองก็เริ่มเข้าใจในแท็กติกและความต้องการของโค้ชอย่างเข้าถึงแต่น่าเสียดายนะครับที่ซีซั่นนี้มีเกมให้เตะอีกเพียงแค่สามเกมเท่านั้นเกมนี้ผมถือว่าเป็นเกมแห่งซีซั่นเกมแห่งความหวังที่จะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้ทีมเรามีลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าอย่างเต็มตัว